มาค่ะมื้อนี้ยาย Tuk สิพาผัดกะเพราหมูสามชั้นเลยค่ะเด้ออ่ะตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันหมูที่เจียวไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นน้ำมันหมู อ่ะ ใส่น้ำมันลงไปช้อนหนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น เครื่องที่โขลกไว้แล้วค่ะ พริกกระเทียมค่ะ ตักใส่ลงไปค่ะ ไปค่ะ เจียวให้หอมค่ะ เจียวพริกกระเทียม ให้มีรสหอมจักน้อยก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่หมูลงไปค่ะ พริกกระเทียมได้ที่แล้วค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้มันหอมเด้อค่ะเด้อ ผัดหมูให้มันสุกก่อนเด้อค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกเนาะค่ะเนาะ ที่แล้วเติมเครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำล้างครกลงไป พอให้มันเอ่อมีน้ำคลุกคลิกเด้อค่ะเด้อ ชิมรสได้ที่ใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกะเพราหมูสามชั้นเด้อค่ะเด้อไปแซ่บนัวนำกันค่ะ